สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของแม่หมอเรนนี่นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับคลิป random กันอีกแล้วนะคะ หัวข้อ random ของเราวันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณและเขา what's next จะเป็นยังไงต่อไปนะ เราจะพบกับ EP นี้นะคะ ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ทุกๆวันเสาร์นะคะ ประมาณช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะ จะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดนะคะ 3 สำรับนะคะ 1 2 3 ไม่ได้มีกองไพ่ให้เลือกนะคะ ถ้าใครนะคะเข้ามาดูแล้วมันตรงนะคะ แสดงว่าพลังงานของเราตรงกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปเริ่มเช็คพลังงานของตัวเพื่อนๆกันก่อนนะ ว่าตอนนี้พลังงานตัวเพื่อนๆเนี่ยนะคะ อยู่ในพลังงานแบบไหนอยู่นะคะ ขอ เช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิป random ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ EP นี้ EP แรกนะคะ ขอไพ่ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Ace of Swords นะคะ 1 ดาบ Ten of Swords 10 ดาบ ยังอยู่ในพลังงานของความที่รู้สึกเหมือนกับว่า ยังตัดอกตัดใจจากความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่ได้นะ 5 ถ้วยนะคะ Knight of Wands อัศวินไม้นะคะ และไพ่ใต้สำรับเป็น 8 ถ้วยนะคะ พลังงานของตัวเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เท่าที่ไพ่ขึ้นมาบอกนะ เหมือนกับว่า ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ย จะยังไม่สามารถที่จะ ตัดอกตัดใจหรือว่าไม่ เขาเรียกว่าไม่ move on นะ ยังไม่ move on จากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้นะคะ แต่ว่าก็ เหมือนมีความคิดอยากจะหันหลังให้นะคะ เนี่ย เหมือนมีความคิดอยากจะเดินออกมา คือใจอ่ะ มันยังไปไม่ไหวหรอก แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเพื่อนๆรู้สึกว่ามันก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกัน เป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะ แล้ว มันมีพลังงานของการที่บางทีนะ เหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เหมือนเราพยายามที่จะพูดที่จะคุยกับเขา เหมือนเราพยายามที่จะทำให้อะไรอะไรมันดูดีขึ้นอ่ะ มันดูก้าวหน้าขึ้น มันดูพัฒนามากขึ้นนะคะ เหมือนบางทีเพื่อนๆพยายามที่จะฮีลใจของเขาด้วยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับยังติดอยู่กับเรื่องอดีตของเขา ยังติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆในชีวิตของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือน บางทีเหมือนเพื่อนๆยังสงสารเขา ยังเห็นใจเขาอยู่เยอะนะคะ มันเหมือนกับว่าต่อให้ความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจน เหมือนเพื่อนๆเองก็ ยังมีใจที่อยากจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขามีเรื่องราวอะไรบางอย่างคล้ายๆกันกับชีวิตของเรา เราเหมือนเห็นใจเขาด้วยอะแต่บางครั้งมันก็เหนื่อย เนี่ยมันอยู่ในความสับสนประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วไปดูกันนะคะว่า แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ เขาจะทำยังไง หรือว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาจะทำยังไง แล้วเขารู้สึกอะไรด้วยเนาะ เขาแบบคิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ คิดจะทำอะไรต่อไปไหมนะคะ วันนี้นะ ไปดูกัน ตัวเขานะคะ Page of Swords เด็กดาบ Queen of Cup เขารู้ด้วยนะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ดีกับเขามากๆนะคะ The Magician เขายังไม่พร้อมจริงๆด้วยนะคะ Six of Cup เขามีใจให้เพื่อนๆแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าเขามีใจ ใต้สำรับเป็น Ace of Wands นะคะ 1 ไม้ เขามีใจให้เรานะ เนี่ย Six of Cup ขึ้น เหมือนเขารู้สึกว่าเราอ่ะก็เข้ามาแล้วมันทำให้เขารู้สึกเติมเต็มอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะ เนี่ยอาจจะแบบเป็นคนที่ชอบเลี้ยงหมาเหมือนกัน เลี้ยงน้องแมวเหมือนกัน คิดอะไรคล้ายๆกัน คุยกันรู้เรื่อง แล้วเขารู้สึกว่าเราเองก็เป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง แต่เขายังไม่พร้อมนะ คือเขายังรู้สึกว่าชีวิตเขามีอะไรมากมาย หลายอย่างที่เขาจะต้องจัดการค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบ เหมือนยังรักการเดินทาง รักการท่องเที่ยว รักการที่จะค้นหาเป้าหมายชีวิตอยู่ เนี่ย มันเป็นคนที่เหมือนยังตามหาความสำเร็จในชีวิตของตัวเองอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเขารู้สึกว่า เหมือนตัวเรา เหมือนตัวเราอะเข้ามาในจังหวะที่เขาอะรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมด้วย แล้วเขาเองก็ไม่ได้อยากจะเสียเราด้วยนะ คืออารมณ์แบบ เขารู้สึกว่าเขาอะถึงแม้ว่าเขายังไม่พร้อม แต่เขาเองก็รู้สึกมีใจให้เรา เขาเองก็รู้สึกว่าแบบยังอยากคุยกับเราอยู่อะ แต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยแฟร์สำหรับเราสักเท่าไหร่เนาะ มันเป็นความรู้สึกของเขาแบบนี้นะ แล้วเราไปดูไพ่ฟังใจทาโร่นะคะว่า แล้วใจลึกๆของเขาอยากจะทำ อะไรต่อในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ ใจลึกๆของเขาอยากจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์นี้ต่อไป นะคะ กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะ ใจเขาคิดอะไร 9ไม้นะไพ่ใบนี้ แล้วก็เป็นไพ่ของ มีข้อความว่าเหนื่อยไหมนะคะ บางทีเขาน่าจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขารู้ว่าเพื่อนๆน่าจะเหนื่อยกับเขาพอสมควรนะ นะคะ Two of Pentacles เท่ากับที่เดิม เห็นไหมว่าเขายังให้อะไรมากกว่านี้ไม่ได้ เขายังรู้สึกว่า เขายังนิ่งอยู่ เขายังรู้สึกถ้าเขาชอบเพื่อนๆ เขาก็ยังชอบอยู่ ยังไม่ได้คิดว่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้ แต่ก็ยังไม่ได้อยากให้หายไปนะ แต่เขารู้สึกเห็นใจเพื่อนๆนะ รู้สึกเหมือนเขารู้ว่าเราน่าจะเหนื่อยกับเขาค่อนข้างเยอะนะคะ Five of Swords นะคะ ไม่แข่งยิ่งแพ้นะคะ ชีวิตของเขาในตอนนี้ เขาเหมือนกับกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ เขาอาจจะติดกับปัญหาจริงๆก็ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขา มันเป็นพลังงานที่เขาเหมือนกับบอกตัวเอง ถามตัวเองด้วย เหมือนตอนนี้เขาก็ค่อนข้างเหนื่อย แล้วเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้ต่อสู้กับอะไรที่มันต้องต่อสู้อยู่ตอนนี้ มันเหมือนกับมันไปต่อไม่ได้ ชีวิตเขาก็จะเดินต่อไม่ได้ ถ้าเขาติดปัญหาเก่าๆเดิมๆของเขาอยู่ หรือติดกับปัญหาชีวิตของเขาที่เป็นเรื่องของการเงินนะคะ เขาก็ต้องไปจัดการให้มันได้ก่อน เนี่ยเขารู้สึกว่าไม่แข็งยิ่งแพ้ คือแบบเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ เขาเป็นคนที่แบบ ถ้าฉันจะต้องต่อสู้อะไรสักอย่าง ฉันก็ต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด ถ้าวันหนึ่ง เขาทำภารกิจของเขาต่อสู้กับปัญหาชีวิตของเขาสำเร็จแล้ว แม่หมอรู้สึกจับพลังงานตัวเขาได้ว่าเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับเพื่อนๆนะ ที่ไพ่ขึ้นมาบอกเพื่อนๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมไพ่ใต้สำรับเป็นแบบอยู่อย่างเหงาๆ อารมณ์แบบถ้าเขาไม่มีเพื่อนๆเขาก็เหงาเหมือนกันนะ <laughs> เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วเราไปขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ ไพ่นางฟ้านะ จะให้คำแนะนำกับเพื่อนๆ ที่มาดูคลิปนี้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่นางฟ้าแห่งความรัก ขอคำแนะนำด้วยนะคะ Love yourself first นะคะ กลับมารักตัวเอง เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ไพ่อีกทีหนึ่งว่าเขาหมายความว่าอย่างไร Financial and Career จริงๆด้วย เขาต้องจัดการปัญหาการเงินการงานเขาจริงๆด้วยนะคะ Calling in your soulmate คุณคือ เหมือนคุณเรียกร้อง หัวใจมันเรียกร้องว่าเราสองคนรักกันนะ ว่าเราสองคนต้องการกันและกันนะ Release your ex เห็นไหม มันเป็นเวลาที่ต่างคนต่างจะต้องเคลียร์ energy ของตัวเอง คุณก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อย ตอนนี้นะ เท่าที่เห็นในไพ่คือคุณก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อย เขาต้องจัดการปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินของเขานะคะ Love yourself first คือเป็นคำแนะนำให้เพื่อนๆกลับมารักตัวเองก่อน คือถ้าเหนื่อยมันก็ต้องพักเบรกบ้าง แต่ก็อาจจะไม่ใช่การถอยเลยซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าบางทีเราทุ่มเทอะไรมากเกินไป มันก็จะหมดพลังงานไปซะก่อน แล้วมันเหมือนจะให้พลังงานพลังใจกับอีกคนนึงไม่ได้ ซึ่งเขาก็ต้องการกำลังใจแล้วก็พลังใจจากเราด้วยเหมือนกัน เพราะว่า calling in your soulmate คือมันเสียงเรียกร้องในหัวใจอะ เหมือนต่างคนต่างเรียกร้อง อยากจะมีกันและกัน แต่มันยังมีกันและกันไม่ได้ในตอนนี้ มันก็เลยยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ มันยังไม่ชัดเจนกันอยู่ ณ EP นี้นะคะ ณ คลิปนี้นะคะ มันยังอยู่เพียงเท่านี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันต่อไปใน EP หน้า อาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่มันต่อเนื่องกันเนาะ เราจะเจอกันทุกวันเสาร์นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามจากทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอเรนนี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ